สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ครับต้อนรับสู่รายการวัยรุ่น 90 ครับผม
เผลอพริบตาเดียวครับท่านผู้ชมครับ
ทำไมครับ
52สัปดาห์ผ่านไป
เฮ้ย
ก็คือ1ปีแล้ว
นี่เราจัดมาครบ1 ปีแล้วนะ
ใช่
ทำเป็นเล่นไหมนะ
ทีมงานก็บอกว่าอยู่ดีๆนะครับออนไลน์มันก็มีโลกออนไลน์มันเด้งมาฮะบอกว่าเตือนความทรงจำว่าปีก่อนของวันเดียวกันเนี้ย
ครับ ครับ
วัยรุ่น90 on air
วันนี้เราจะเพาะกิจหรือเปล่า
ไม่เฉพาะกิจ
จะยาวเลยใช่ไหม
ยาวๆไม่แป๊บเดียวเราไม่แป๊บเดียว
ไม่เอาแค่แป๊บเดียวนะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเจอตะลุงสองท่านนี่ก็ ให้บอกไว้เลยว่าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้าง
เดี๋ยวอย่าเรียกลุง ใครดูอยู่นี่แบบ congratulation กับพวกเราหน่อยนะครับ
ครับตบมือ1 ปีอยู่รอดมาได้
<laughs> 1ปีผ่านไป อยู่รอดมาได้รอดสิเราต้องรอด
ใช่สิเรามีหลากหลายเรื่องราวเยอะแยะไปหมด
แต่ ใช่แล้วเพราะ1ปีเนี่ยพี่ไก่ท่านผู้ชมครับวัยรุ่น90เราเลยอยากจะเจาะเวลาหาอดีต1ปีนี้ว่านานนะ
ครับ ครับ
แต่ตั้งแต่90มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
34ปีแล้วครับท่านผู้ชม
34 ปีนั่นหมายความว่าพี่ธรแก่มาก
โอ้โห คุณก็พอกับผมนะครับ34 ปีเนี่ยมันทีมันก็แบบพริบตาเดียวเหมือนกันนะ
ครับ ใช่เร็วมาก
คือเราย้อนความทรงจำเฮ้ย34 ปีก่อนเราทำอะไรอยู่นะตอนนั้นเราเจออะไรบ้าง
ใช่
เราสัมผัสกับอะไรตื่นมาเราเจอกับอะไรเราใช้ชีวิตแล้วเราไปเจออะไรบ้าง
ครับ
เราก็เลยจะมาย้อนความจำชวนท่านผู้ชมที่ดูตอนนี้นะครับนึกถึงอดีตเจาะเวลาหาอดีตไปกับพวกเรา
ครับผม
แต่ก่อนจะถึงวันนั้น
ครับ
เราอยู่รอดมาจนถึงวันนี้ <laughs> ต้องมีของดีๆมาขายกันครับผม
นี่เลยครับผม
นี่
กล้วยตากแห้งกล้วยทอดอย่างดี
ของคุณนี่อะไรกล้วยเหรอ
กล้
โอ
วยทอด้กรอบแก้ว
ของผม
ลายองจะมาอ่านถูกใช่ไหม
ถูกอันนั้นกล้วยใช่ไหมเขาบอกคนไทยก็บอกว่าถือเคล็ดนะทำอะไรต้องกล้วยกล้วย
ใช่ กล้วยครับ ครับกล้วยครับ
นี่อันนี้ของผมครับ ถั่วกับถ่วทอดแผ่นตารายองเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าอร่อยพอดีคำนี่พอดีคำจริงๆนี่เป็นไงกล้องนี้นะโอเค
ถั่วั ครับ
ใครชอบกินกล้วยหรือชอบกินถั่วก็สั่งได้เลยนี่นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยครับจากนะครับ
ครับ ครับ
Selected
Selected การันตีโดย3หนุ่ม
สามพิธีกร
สุดเฟี้ยวของเรา
สุดเฟี้ยวนะฮะอันนั้นยุค
ครับผม
80
<laughs> พี่บอก เขาดูรายการเราอยู่นะโดยเฉพาะพี่กนกอ่ะพี่กนกดูอยู่ตลอด
เอาแอบดูอยู่ใช่ไหมโอ้แต่มี 90 อยู่คนหนึ่งคุณสันติสุข
ครับผมใช่ครับนั่นใกล้เคียงกันหน่อย
ทีนี้ครับ
ครับ
ของดีก็มีให้ทานแล้วสั่งมาเลยฟังมันเพลินแล้วสั่งไปกินได้นะครับผม
ครับ ครับผม
ทีนี้เนี่ยย้อนนิดนึงตอนนั้นเนี่ยถ้าเราจะคุยเรื่องของว่าอะไรที่ตอนนั้นมีอยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่หรือตอนนั้นมีอยู่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ยมันก็ชวนคิดนะครับว่าเราจะเริ่มจากอะไรดีพี่ไก่
ครับ ใช่ครับ เห็นพี่บอกว่าเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนไม่ใช่เหรอ
ใกล้ตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าใกล้ตัวนี้ต้องงี้ครับตื่นลืมตาตื่นนอนมาเนี่ยเราหยิบจับอะไรครับยุคนี้ครับ
อ๋อผมจับมือนางป้ามัน
โอ้โห
หวานน่ะ
คนเราจะสวีทอะไรขนาดนั้น
พูดเล่นผมจับโทรศัพท์ไอ้ไม่โทรศัพท์ถ้าทุกวันนี้จับโทรศัพท์แต่ถ้าเมื่อก่อนเราจับนาฬิกาปลุก
จับ โทรศัพท์ ทุกคนหลายคนเนี่ยถ้าถามเนี่ยมักจะพูดตรงกันเลยครับมักจะหยิบมือถือขึ้นมาก่อนเฮ้ยมีใครโทรหาเรามีใครแบบแชทไลน์มาหาเราไหม
ครับ ปึ๊บ มือค้ำละ ใช่
เพราะยุคนี้มันเป็นแบบสมาร์ทโฟนไง
เปิดปั๊บปึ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 ๊บ
ยุคก่อนเนี่ยมือถือมีแล้วนะ แต่เราไม่ค่อยหยิบมาแบบตื่นมาแล้วหยิบมือถือเพราะว่ามือถือยุคก่อนเนี่ยย้อนอดีตถ้ามีภาพ
ใช่ ครับ
insert จะเห็นเลยนะมือถือยุคก่อนนี่ใหญ่มาก
มัน ใหญ่มากหิ้วมานี่ยัง
ใช่ใช่เขาบอกบางคนก็ให้ฉายานะกระดูกหมา
ตึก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  กระดูกหมานี่พกเข้านี่
ใช่ไหม
จิ้มเสาเกือบจิ้มตา
แล้วจริงๆนะมือถือเนี่ยจอมันยุคก่อนมันไม่ใช่จอแบบ
ครับ
LED จอใหญ่ๆนะแล้วมันไม่ใช่สมาร์ทโฟน
จอนิดเดียว นิดเดียว
มันก็มีแค่โชว์ว่าใครโทรมา
สีเขียวสีส้มๆใช่
ใช่ไหมซึ่งถ้าไม่มีใครโทรมาก็ไม่หยิบมาดูหรอก
ถูก
ส่วนมากจะหยิบบิลมาดูแล้วเครียดมากกว่า
ใช่ <laughs> พอค่าโอ้โหโทรนาทีละ 20-30 บาทนะสมัยก่อนนะ
โอ้โห ยุคก่อนแพงมากนะครับผมแล้วก็
โอ้โหสุดยอดมาก
มือถือก็แพงค่าโทรก็แพง
ครับ ครับ
มือถือยุคนั้นมียุคนี้ก็มีแต่เป็นสมาร์ทโฟนไปแล้ว
มีครับ ใช่แล้ว
ยุคนั้นเนี่ยพอพูดถึงมือถือมันจะมีมือถือเล็กๆอันหนึ่งแต่ว่าเป็นมือถือที่เขาเรียกว่า PCT เกิดทันไหม
อันแค่นี้นี่อันแค่นี้สีบอลบอล
เล็กๆเลย ซึ่งยุคนั้นเนี่ยถ้าใครมีโทรศัพท์บ้านเนี่ยนะครับ
ก็จะมี PCT
ส่วนมากเนี่ยจะให้บริการในกรุงเทพปริมณฑลและหัวเมืองใหญ่ๆไม่มี
ใช่แล้ว ต่างจังหวัดไม่ มีแน่นอน
ก็ค่อนข้างหายากแล้วก็มาอยู่แค่ประมาณไม่กี่ปี
ครับ สั้นๆใช่
ก็ยกเลิกไป นั่นก็คือ PCT
ครับ
ทีนี้ครับถ้าติดตามตัวนอกจากมือถือแต่ว่าทุนน้อยนิดนึงเขาจะมีนี่ครับเขาเรียกเพจเจอร์แพ็คลิงก์
อือฮึ ครับ
ซึ่งแพ็คลิงก์นี่จริงๆเป็นยี่ห้อนะแต่มักจะเรียกติดปากกัน
มีอะไรบ้างอ่ะ มีเพจเจอร์
เพจเจอร์นี่คือคำรวมมันจะมีฮัตจิสันเพจโฟนแพ็คลิงก์
ครับ แตกลิงก์
โฟนลิงก์อีซี่คอ
ของผมมีครบทุกยี่ห้อเลยที่พี่พูดมาเนี่ย
อะไรกัน
สไลด์สไลด์สไลด์ตามไปหมดเลยตามให้หมดเพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้แพงมาก
ใช่ใช่แต่ว่าคนที่ใช้เขาเรียกโทรศัพท์เขาเรียกเลยนะเพจเจอร์
เพจเจอร์พกติดตามตัว
คือ เขาก็แบบจะต้องส่งข้อความอ่ะถ้าเป็นยุคนี้ก็คือส่ง SMS
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทีนี้พอส่งมาปุ๊บเราเฮ้ย ตาไก่ส่งมาแล้ว นี่โทรมาเงี้ย
นางป้าส่งมาละไอ้ตะลุงรีบกลับบ้านด่วน
พบ
<laughs> อย่างนี้ป่ะเล่นตัวเองเล่นเองทั้งเลงพอ
กลับไปทำกับข้าวด่วน
ถูกต้องนะ
ทีนี้ถ้าเราจะส่งข้อความไปหาคนอื่นเขาก็ต้องมีไอ้เครื่องนี้ด้วย
ครับ ใช่ต้องมีหมายเลข
เราก็ต้องโทรไปนะครับเราไม่ได้สื่อสารตรงๆนะต้องโทรไปหาจะมี call center จะฝากข้อความอะไรไว้คะแล้วก็โทรบอกเขานะครับผมอันนั้นยุคนี้ไม่มีแล้ว
ครับผม ไม่มีแล้วเพิ่งเลิกแต่ว่าเพิ่งเลิกไปไม่นานที่ผมให้เป็นข้อมูลเมื่อปีที่แล้ว
หายากมาก ไม่นานใช่ไหม
ญี่ปุ่นเป็นประเทศสุดท้ายที่ยกเลิก้
โอ ผมดูว่ามันก็เก๋ดีนะ
ถูก
มันแบบ พอมันเสียงดังเฮ้ยตกลงมือถือดังหรือเพจเจอร์ดังว่า
ก็ว่านไป
ดูมี accessory ยุคนี้ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับ
พูดถึงเรื่องของเครื่องมือสื่อสารยุคก่อน
ครับ
ยุคก่อนมียุคนี้ไม่มีมีอันหนึ่ง
อะไรครับ
ไอ้นี่ครับโทรเลข
ใช่โทรเลขเมื่อก่อนไปถึงปุ๊บมันจะมีทั้งเขียนบงเขียนใบส่งให้ไปรษณีย์แล้วโทรเลขปั๊บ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 เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วโทรเลขไม่มีแล้ว
ใช่ไหม ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกแฟกซ์
แฟกซ์ฟลุตยังมีอยู่บางที่นะแต่บางที่ไม่มีแล้วนะ
นะ ส่งแฟกซ์ ยังมีนะส่งแฟกซ์ยังมี จดหมายมีไหม
สมัยก่อนมีอยู่แล้วสมัยนี้
ก็ยังมี
อาจจะเป็นพวกจดหมายราชการไหม
ยังเห็นอยู่
แต่จดหมายพิมพ์บอกรักกันไม่มีแล้วมั้ง
บางคนอาจจะอยากส่งนะ
อ๋อเอาความคลาสสิก
คลาสสิกคลาสสิก
ความคลาสสิก
แล้วก็พอมีจดหมายเนี่ยมันก็ต้องมีสแตมป์ไงสแตมป์ยุคนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีเพราะว่ามันมีนักเล่นอยู่มีนักสะสมอ่ยู่
ใช แล้วก็จะมีนี่ครับถ้าใครไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยบางทีเขาจะมีของที่ระลึกเขาเรียกว่าโปสการ์ดเป็นภาพถ่าย
แต่โปสการ์ดผมเห็นอยู่
ยังมีไหมยังมีไหม
มีแน่นอนครับโปสการ์ดมี
ยังมีอยู่นะครับแล้วเขาก็จะเก็บนะครับนอกจากโปสการ์ดที่ส่งมาจากต้นทางคือที่ไหนแล้วเนี่ยจะมีตาสแตมป์
ครับ
ว่าส่งมาจาก
ไอ้นั่นแหละไอ้ตัวที่เขาอยากได้ตาสแตมป์นั่นแหละ
ใช่ไหม มาจากภูกระดึงมาจากดอยสุเทพอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สะสมกันยุคนี้ยังมีอยู่ยังหาได้
ครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีส่งอีกแบบหนึ่งไงพี่
ยังไงครับ
ปุ๊บเซลฟี่ปุ๊บส่งมา <laughs> กูมีสแตมป์แล้ว
เอาส่งเลยใช่ไหม
location เลยไง
แต่บางคนไม่อยากให้มีนะเดี๋ยวคนที่บ้านตามเจอ
หลบเมียไป หลบเมียมาพวกเมียช่างภาพบางที
อันนั้นคือพวกจริงป่ะ
จริง
มี insert ไหม
มี
ทีนี้เนี่ยพวกนั้นคือพวกเครื่องมือสื่อสาร
ครับ
เราก็ย้อนนี้ครับก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยยุคนั้นเนี่ยถ้าบ้านใครมีสตุ้งสตังนะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์ท่านผู้ชมยุคคอมพิวเตอร์ยุคก่อนนี่นะโอ้โหเครื่องมันไม่ได้เล็กๆนะครับผม
นี่
นี่ใหญ่มากนะ
ผมเรียนตอนอยู่ม.4 อ่ะประมาณปี35 36อ่ะ
ซึ่งคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมีคอมพิวเตอร์แบบเขาเรียก Windows
Windows
แล้วก็แบบ
สีขาวเทาๆใหญ่ๆ
Macintosh
สีฟ้าๆขาวๆตูดหัวทุยๆอ่ะ
หรือ
<laughs> เรียกว่าหัวทุยอ่ะ
ซึ่ง Macintosh ก็คือพวก Apple นั่นแหละยุคนี้มันก็จะเป็น
Apple
Apple นั่นแหละนะฮะซึ่งราคาค่อนข้างสูงแต่ยุคก่อนแล้วนะ
ว่านไป แบนๆครับ
แล้วพอมีคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะต้องใช้การบันทึกข้อมูล
ครับ
ถ้ายุคนี้เขาเรียกอะไร thumb drive
ทรัมป์ได
แต่ยุคก่อนเนี่ย thumb drive ยังไม่มีครับ
ของผมนี่เป็น floppy A อ่ะ
Floppy A แล้วเป็นแผ่นใหญ่ๆนะเขาเรียกแผ่น double DIN แล้วก็ย่อลงมาเป็น 3.5 นิ้วเรียกว่า
ครับ
floppy disk คือได้ B
นั่นแหละโอ้โหเรียนโคตรยากสมัยก่อนเรียนคอมมันยากมากนะ
แล้วมันก็จะมีนะ super disk ก็เล็กๆเหมือนกันแต่เก็บได้เยอะขึ้นมันก็พัฒนาไปเรื่อยจนตอนหลังย่อเหลือจิ๋วเดียวเองอะนะ thumb drive
ใช่ อัน เท่านี้จิ้มกับแบบฟลืด
ไอ้ที่พูดมา 3-4 ชื่อแรกเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นพ็อปอยู่ตามร้านอาหารร้านดื่มทั่วไป
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 0911945555
ทีนี้พอเข้าไปในคอมนะครับ
ครับ
มันก็จะมีโปรแกรมในการสื่อสารถ้ายุค 90 เนี่ยดังมากยุคนั้นก็จะมี Pirz ICQ
ICQ
MSN
ไฮไฟฮิฟิ
ไฮไฟ
ไฮไฟ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกนี้ผมไม่แน่ใจยังมีไหมไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ผมมีประเด็นกับ
เรา
ICQ ด้วยนะเพราะเมื่อก่อนมันต้องพิมพ์นัดเจอกันตามหน้า
อ้าวยังไงอ่ะ ใช่ไหม
ป้ายรถเมล์ผมมีไปปุ๊บพอเจอหน้าปุ๊บผมไม่ไปหาเขาก็มีนะ
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกไม่ตรงปก
เพราะเมื่อก่อนมันไม่เห็นหน้าไง
มันเอารูปใครมันก็ได้เนาะ
ใช่
ยุคนี้เดี๋ยวนี้มันวิดีโอคอลได้แล้วไง
อ้าวสบาย
นั่นก็คือวิวัฒนาการในรอบ30 กว่าปีเนี่ยมันทำให้อะไรที่เป็นแบบโดยเฉพาะพวกเทคโนโลยีเนี่ยนะ
อ่า
มันเรียกว่า
มันเปลี่ยนไปไวมากอ่ะ
ไร้อันสูญพันธุ์ไปเลยอ่ะหายไปเลย
สูญพันธุ์จริงๆสูญพันธุ์จริงๆ
อย่างยุคเราเนี่ยพี่ไก่ท่านผู้ชม ยุคผมนี่นะมือถือเนี่ยถ้าแบรนด์อันดับหนึ่งนี่ต้องอันนี้ฮะโนเกีย
โนเกีย
ยุคนี้เป็นไง
ผมเคยมีกล้วยหอมอ่ะ
ยุคนี้โนเกียเป็นไง
เดี๋ยวนี้ต้อง
ยังมีอยู่นะ แต่ว่ากลายเป็นแบรนด์ที่ไม่ใหญ่แล้ว
เพราะเมื่อก่อนโนเกียนี่มันสุดมากแล้วก็ตามด้วยโมโตโรล่า
โมโตโรล่าโนเกียทีนี้ยุคนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเจ้าตลาดก็มาเป็นพวก
ไอโฟน
iPhone Apple Samsung อะไรพวกนี้นะครับ
ซัมซุง อืม
ซึ่งนี่แหละเห็นไหมว่าวิวัฒนาการเนี่ยมันทำให้ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีหรือแม้แต่
อืม
branding การตลาดเปลี่ยนไปนี่แค่อยู่ในบ้านเองนะ
ใช่นี่ยังไม่ออกนอกบ้านเลย
ยังไม่ได้ออกนอกบ้านเลยนะ
เออ
ออกนอกบ้านซะหน่อยพี่ไก่เราจะไปไหนมาไหนเนี่ยท่านผู้ชมครับแน่นอนถ้าใครยังไม่มีรถเนี่ยเราก็ต้องใช้รถประจำทางโดยเฉพาะคนกรุงเทพ
ครับ รถเมล์ไง
รถเมล์ใช่ไหมก่อนไปถึงรถเมล์ก่อนไปถึงรถเมล์ต้องรถนี้ก่อนกรุงเทพเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหม30
บรรยากาศ ครับ
กว่าปีก่อนเนี่ยไม่ใช่มีแค่รถเมล์นะ
ครับ
มีรถสองแถวด้วย
สองแถวพี่เอาสีอะไรอ่ะ
โอ้โห
วิ่งเนี่ยตูดลอยตูดจิ้มหน้าลอยเลย
นี่ ก่อนจะมาเป็นรถร่วมบริการสีเขียวๆสีแดงๆนะยุคก่อนนู้นเลยเนี่ยจะเป็นรถสองแถวแดง
ครับ
ทันไหม
เอาแต่มันเหลือ <laughs> ตั้งแต่อยู่บ้านนอกรถหกล้อจึงกลับเข้ามาเรียนในกรุงเทพก็มีสองแถวแล้ว
ต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ยังพอมีอยู่
แต่ผมชอบนะเวลายืนเนี่ย
มันโยกไปโยกมานะ
มันชนแตะยิ่งข้างหน้าเป็นผู้หญิงด้วยนะ
open air นะแบบลมเข้านะ
ใช้คำว่าร้อนเลยทีเดียวเชียว
ผมพยายามเรียกให้ดูอินเตอร์ open air
ครับผม
แต่เนี้ยยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าถ้าแบบ save เงินหน่อยแบบว่า
อ่า
เขาเรียกว่าเส้นทางที่แบบคนขึ้นไม่ค่อยเยอะเนี่ย
ครับ
คนขับเขาจะเก็บเงินเอง
อ่า
เขาจะไม่มีกระเป๋าตังค์มาเก็บนะเขาก็จะแบบเดินอ้อมไปนะจ่ายเงิน5 บาท2 บาท
เดินอ้อมไปข้างจ่าย ขึ้นตรงนี้อะไรก็ว่ากันไป
ใช่ทีนี้พอมาเป็นรถประจำทางแบบ
ครับ
ในระบบขนส่งมวลชนเราละพวกรถขสมก
ครับในกรุงเทพ
โอ้โหอยู่กับเรามา 30-40 ปีแล้วนะ
เอาตั้งแต่ในตู้ข้างในห้อยมาแล้วมาห้อยข้างหน้าประตูหน้าประตูหลัง
นี่
ถึงขนาดเอาไปทำเป็นเพลงอ่ะ
ยุคนี้เนี่ยไม่มีนะแต่ยุคก่อนเนี่ย
มีไม่ได้เลยผิดกฎหมาย
สู้ชีวิตมากเราผ่านมา30กว่าปีเรายังมีชีวิตรอดอยู่ได้นี่คือเราเก่งนะ
ถูก ถ้าเป็นยุคนี้ผิดกฎหมายอย่างเดียวอ่ะ
พูดถึงเพลงนี้เพลงนี้เลยครับ
รถเมล์เรื่อยไป แฟนก็บ่นว่าลำ
นะโหรถเมล์เรื่อยไปใครก็บ่นว่าลำบากอันนั้นของคาราบาวพี่ไก่มีเพลงหนึ่ง
ใครก็บ่นว่าลำบาก เป็นเทวดาแล้วใหญ่ต้องมาเดินดิน
เห็นไหม
มันเห็นภาพเลยนะ
ลืมเพดานดินถึงกินข้าวแกงทุก เจียมตัวตนเพราะเราเป็นคน
โอ
โอ้โหมั้นแขวนกันขนาดนั้นน่ะ
คือ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เป็นความจริงในยุคนั้นซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เอาไปแซวนะ
ครับ อ่า
ทั่วโลกในบางทีแบบแคปภาพในเมืองไทยเราแล้วก็ไปแซวนะเช่นตอนโหรถเมล์แล้วรถเนี่ยเอียงเลยนะ
อ่า อ่า
บางทีเนี่ยน้ำท่วมในกรุงเทพหนักๆเนี่ยโอ้โห
อ่าโอ้โห ปืด
น้ำนี่เข้ารถเมล์นะ
เข้าเต็มหน้าผมเคยโดนมาแล้ว
เคยไหม
เฮ้ย
คือยุคนั้นนะพวกเราก็บางทีก็แบบเราผ่านมาได้ไงวะ
นะ
เด็กยุคใหม่ๆเนี่ยบางทีมาสัมภาษณ์งานมาคุยกับพวกเราเนี่ยบอก
อืม เออ
น้องไม่รู้หรอว่ายุคก่อนมันขนาดนี้ยุคนี้เนี่ยอย่าเพิ่งบ่นรถติด
เออ
ยุคก่อนเนี่ยอย่าว่าแต่รถติดเลยครับผม
อืม
ไอ้รถติดก็ติดเหมือนเดิม
อ่า
แถมรถเนี่ยก็ต้องโหนนะ
แอร์ก็ไม่ค่อยมี ไม่มีด้วย
นี่น้องก็ถามมาก่อนเข้ารายการท่านผู้ชมครับยุคนั้นเนี่ยก็มีรถประเภทหนึ่งออกมาให้บริการอยู่ช่วงหนึ่งครับ
ครับ ครับ
รถปรับอากาศพิเศษหรือปอพ.
ไอ้ปอพเนี่ยแหละตัวดีอายุสั้นขึ้นในแป๊บเดียวยังใช้การ์ดเสียบเนี่ย
เอ้ย แล้วราคานี่เป็นที่จดจำมากยุคนั้น25 บาทตลอดสาย
ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นรถพ่วงด้วยไหมพี่
ไม่ใช่รถพ่วงก็มีนะแต่ว่า
มันจะมีพ่วงด้วยอ่ะ
แต่ไม่ใช่ปอพนะเป็นรถปรับอากาศเฉยๆแต่รถปอพเนี่ยเขารับประกันที่นั่งทุกที่นั่งแปลว่าคนที่ขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้าเขาจอดเนี่ย
อ่า ไม่เห็นจริงอ่ะ อืม
คือต้องมีที่ว่างให้เขานั่ง
อืม
แต่ค่าบริการก็จะแพงคือ25 บาท
ครับ
ยุคก่อนเนี่ยตอนนั้นนะผมจำได้เลยผมทำงานใหม่ๆเงินเดือนไม่ถึงหมื่นนะ
อ่าฮะ
โอ้โหหมดไปค่ารถนี่เกินครึ่ง คือแบบยิ่งแบบวันไหนเราอยากสบายนะเราขึ้นรถอย่างนี้นะ
อ่า ครับ
ท่านผู้ชมคิดดูไปกลับ50 บาท
ถูก
โอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยข้าวแกงในยุคนั้นเนี่ยประมาณ20 บาท
20 บาท
20 บาทอิ่มแล้วนี่เจอค่ารถ
20 บาทสองอย่างด้วย
ไป25 บาทแพงกว่าข้าวอีก
ถูก
อันนี้ยกตัวอย่างว่าตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของ
ครับ
ธุรกิจเนาะมันไปต่อไม่ได้
ใช่หลายอย่างด้วยใช่ขนาดทุกวันนี้รถดีๆของกสมกก็ดี
ก็ ใครจะไปนึกว่าเราเอาเรื่องรถเมล์มาพูดนะ
พูดดีต้องพูดแบบเอาใจเขาหน่อย
แต่มันประวัติศาสตร์จริงนะ
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว
ซึ่งยุคนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับมีรถสองแถวรถร่วมบริการ
ครับ ครับ
นี่แล้วยุคหลังเนี่ยมันก็จะมีรถอีกอันหนึ่งที่เป็นที่จดจำพี่ไก่ท่านผู้ชม
ครับ
รถเมล์สายแปดมีเพลงด้วย
นั่นมันรถในตำนาน
รถในตำนาน
รถบ้าอะไรวิ่งจากลาดพร้าวไปสะพานพุทธแล้วอยู่ได้มันจนทุกวันนี้รู้สึกมันจะยกเลิกหรือว่าเบรกชั่วคราวอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้แต่เป็นที่
เป็นรถที่พร้อมจะหลุดโค้ง เสียสีชมพู
มันเคยมีแบบหลายครั้งเอาไปแซวกันนะว่าแบบ Fast and Furious ต้องมาถ่าย
คือมันสุดยอดจริงอ่ะโอ้โหบึ้มบึ้มบึ้มแต่มันก็
เดี๋ยวนี้ก็อาจจะพัฒนาแล้วก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน
ยังเหมือนเดิมอยู่เลยเห็นเป็นข่าวอยู่เลย
จริงปะ เอาล่ะนั่นก็แค่แบบ
ครับ
sample นะท่านผู้ชมนั่นก็คือแบบเราอยู่ในบ้านนะ
อ่า
<laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยออกมานอกบ้านนี่ขึ้นรถยังไม่ได้ไปไหนเหมือนกัน
อ่า ครับ ครับ
ตอนหน้าท่านผู้ชมพลาดไม่ได้อะไรที่ยังมีอยู่ในยุคนี้
ครับผม อ่า
และอะไรที่หายไปแล้วกับกาลเวลา เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะครับโอ้โหบอกเลยว่าทั้งเรื่องโรงหนัง
ครับ นูตัก
กล้องถ่ายภาพ
คาเฟ่
คาเฟ่งานโอ้โหเยอะอะเยอะอะบอกเลยว่าเยอะ
โอ้ แต่มีอยู่ บอกได้เลยไอ้สิ่งที่มันหายไปมันหายไปแต่บางอย่างที่มันหายไปแล้วแต่มันยังกลับมาและมีความทรงจำที่ดีด้วย
ใช่ใช่
เครื่องเสียงเนี่ยนะ
ไอ้จ้ะ
ผมโปรยกลับมาให้คุณอีกแล้วเห็นไหม
เอาวูเข้ามาได้ไงเนี่ย
ผมไม่รู้อะผมรับโจทย์จากเขามาผมจะต้องโปรยทุกครั้งอะ
<laughs> ครับผม
สมาร์ทวินเทจ โอ้เครื่องเสียงดีๆนะครับเครื่องเสียงคลาสสิก ช่วยโทรไปซื้อเขาเลยนะครับนี่ผมย้ำเลยนะโทรไปซื้อเขานะอย่าโทรไปปรึกษา
ไม่
อย่างเดียวไม่ได้
เจ้าของเขาแซวเฉยโทรไปพูดคุยก็ได้
อ๋อ ไม่เผื่อเขาจะแถมเสื้อไงเผื่อมีเสื้ออีกก็ต้องขอบคุณ Smart Vintage เขาไปด้วยสปอนเซอร์หลักของเรา
ครับผมฟังเพลงให้มีความสุขก็นึกถึง Smart Vintage นะครับและเช่นเคยครับวัยรุ่น
ใช่ครับ
90 ตอนนี้ยังไม่จบยังมีต่อสัปดาห์หน้า
ครับ ครับ
ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ